ทองมาแนะนำ
ใช่
ให้เอาทองล้นเนี่ยนะ มาให้กี่ลูกอะ
สองลูก
สองลูกเพราะสองลูกเนี่ย
ไม่ผสมยูเรีย
มา ไม่ผสมยูเรียเลย
อ่า
มาใช้ตอน
ตอนท้อง
ต้องตั้งท้อง
ใช่
ใช้ไปสองลูก
สองลูก 5 ไร่
กี่ไร่ครับ โอ้โห
ยังคอยเธอ
สองลูก 5 ไร่
5 ไร่
อ่า
ธรรมดาเนี่ยมันต้องใส่1ลูกต่อ1ไร่เนาะ
ลม
มันถึงจะได้ข้าว 100 กว่าถังแต่อันนี้เดี๋ยวดูกัน
พรางพลูพัดดอกหญ้าไว้
นะครับว่าอันเนี้ยใส่2ลูก5ไร่
หมอก
อ่า
โอ้ท่านผู้ชมนะครับ
ยามเช้าชุ่มช่ำพงไพร
เฉลี่ยเอาเองก็แล้วกัน แล้วทำยังอีกต่ออ้าวเห็นถืออันนี้
แมงมุมชักใย
อ่า
คืออะไร
ฉีดฮอร์โมน
เป็น
ฉีด
ครึ่งขวด
สายสร้อยเส้น
ฮอร์โมนตัวนี้คือปุ๋ยน้ำ
งา
ใช่
CP 301พัด
ไทยถาม
ของบริษัท เจริญอินทรีย์พันธุ์เนี่ยนะอันนี้ใส่ยังไงครับ
หัวใจ ว่าคิดถึงใคร
ใส่ครึ่งขวด 5 ไร่อ่ะ
ฮะ
ทุกชั่วโม
5 ไร่ใส่ครึ่งขวด
ใส่ครึ่งขวดน้ำเท่าไหร่
งยาม
น้ำไม่200 ลิตร
200 ลิตร
ท่านผู้ชมครับ
ฝากเป็นความฝัน
ผมยังไม่เคยเลยผมมีแต่ไปแนะนำหนึ่งอันเนี้ย1 ขวดเนี่ยมัน 60 ซีซีผมให้ใส่200 ลิตร
ใจฉันลอยตาม ทั่วทุกเขตคามที่เธอจากลา
อืม
แต่เขาใส่แค่ครึ่งขวด
ครึ่ง
ครึ่งขวด
หยาด
ก็มี 30 ซีซี
น้ำตาจากฟ้ากว้างใหญ่
แล้ว ใส่น้ำเท่าไหร่นะ
200 ลิตร
200 ลิตรแล้วฉีดไป
อ่า
หนาว
กี่ไร่
5 ไร่
5 ไร่
ถึงใจ
5 ไร่โอ้โห
รู้ไหมเธอจ้า
ตบมือให้ โอ้โห
ขอบคุณครับ
ภาพ
ผมยังไม่เคยเจอแล้ว
วันก่อนหยอกย้อนทับ
ปรากฏว่าข้าว ประทับใจ
ทาง
อ่าดูข้าวดูข้าว
ประทับใจยังไงลองเล่าให้
เลี้ยวมอง
ดูข้าว
ฟัง
ข้าวดีมาก
ข้าว
เทียงนา
สวยรวงตั้งรวงยาว
แล้วยิ่งคิดถึง
เม็ดใหญ่นะเนี่ย
เม็ดใหญ่ด้วย
เธอ
เม็ดใหญ่เม็ดใหญ่
พันอะไรครับข้าวพันอะไร
49
อยากเจอ
1,490โอ้โหยังชอบเป็นยัง
อยากพบ
เนาะโอ้โหสวย
ออก
นั่งคุย
มีด้วยนะ
ไม่มี
คู่เคียงคลอเคล้าสำเนียง
น้ำ เห็นว่าอะไร ดินขังน้ำไม่อยู่
เสนอ
ใช่
โอ้โหน้ำไม่มีด้วยดูครับเนี่ยความงามเดี๋ยวมาดูทางด้านนี้ครับ
แม่ดอกกระเจียว
ทางด้านนี้ข้าว
ลืมทุ่งหรือเธอ
พี่ลูก หวานวันเดียวกัน
ไปหลงละเมออยู่แห่งหน
ดูครับ ของเขายังรวงไม่ไปไหนเลยแต่ของเราเนี่ย49แต่ธรรมดา 49นี่มันก็ต้นใต้ใบนะ
ใด เทียงนาน้อยก็ยังคอยเจ้า
ไอ้รวงใต้ใบ แต่จริงๆแล้วมันทำไมถึงโผล่อย่างนี้
ยามใจเศร้าก็ยังไม่สา
โอ้โห ผมทำยังไม่ได้อย่างนี้เลยครับ มันอยู่ใต้ใบแต่นะครับเนี่ยเห็นไหมเจ้าของเขาประทับใจมาก
ยย้อนคืนมาหาที่เกิดก
แล้วต่อไปจะใช้ไหมครับเนี่ย
ใช้แต่เล็กๆเลยแหละ
าย
จะใช้ตั้งแต่เล็กๆอ้าวเดี๋ยวผมจะนำมาแนะนำให้นะครับเดี๋ยวให้ใช้ตั้งแต่เล็กๆ
สุด ไป ลำคลองและท้อง
ดู
จะใช้จัง
ทุ่งนา
เกสร
โอ้เกสรก็สวยแต่ทางด้านนี้มีไหม ไม่มีเลย โอ้โห
ไม่รู้จักอ่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับสวยมาก ทั้งแปลงเลยนะครับเนี่ย5 ไร่ใช่ไหมเฉพาะเนี่ย โอ้โหท่านผู้ชมครับ
ไม่ได้ใส่เคมีนะเนี่ย
นี่โอ้โหไม่ใส่เคมีด้วย โอ้โหดู เนี่ยครับเดี๋ยวดูนะครับเนี่ยเขาแตกกอนะครับเนี่ยเขาแตกกอด้วยนะครับนี่มาดูทางด้านนี้สิ เขาแตกไหม เขาแตกไหมเดี๋ยวดูเลย นี่เขาต้นไข่ต้นมันนะครับเนี่ยดูเถอะ เดี๋ยวของเรานี่ครับดูเขาแตกกอนะครับเนี่ย นี่เขาใส่ครั้งเดียวนะเขาไม่ได้โอ้โหอันนี้เป็นกอเลยโอ้โหนี่ครับนี่เห็นไหมครับ โอ้สวยจริงๆแม่ ครับเดี๋ยวแปลงนี้ผมจะต้องมาติดตามต่อจนกระทั่งเกี่ยวเลยครับว่าผลจะได้เท่านี้ใช่ไหม โอเคใช่ โอ้สวยทั้งแปลง
ออก
แล้วเมื่อก่อนมันเป็นไงนะใบมันขาว
ใบขาวแล้วมันต้นมันเตี้ยติดดิน
มันเตี้ยติดดินเลย
มันไม่งาม
ไม่งามเลยเนี่ยนะ2 ไร่ไอ้5 ไร่ใช้2 ลูกโดยไม่ใช้เคมี
ใช้
แล้วก็ฉีดอันนี้ โอ้โหแค่ครึ่งขวดเนี่ยนะแล้วฉีดไปกี่หนฮะ
ผลเดียว
หนเดียวเดี๋ยวอันนี้ให้ฉีดอีกครั้งนะ
จะฉีด ก็รอเกสร
ฉีดได้เลยฉีดได้เลย
ใช่ต้องรอเกสร
พอเกสรอันนี้หลุดแล้วฉีดเลย
ใช่
เดี๋ยวต้องเอาสีชมพูฉีดอีกที พอเกสรหลุดอันนี้เอาพัดสีชมพูฉีดเลยได้ไม่เป็นไรโอ้โหนี่เขาได้อย่างเงี้ยน่าจะได้100 กว่าเนาะ
Okay.
เพราะว่าเคยได้100แต่ข้าวไม่ได้ออกรวงอย่างนี้ใช่ไหมแต่ได้
ออกใต้ใบ ใต้ใบ
100 ถังเหมือนกัน
ใช่
อ๋อนาเขาดีแต่มันไม่มีน้ำเลยนะครับท่านดูนะครับเนี่ยท่านผู้ชมครับ เนี่ยไม่มีน้ำเลยน้ำตั้งแต่หว่านปุ๋ยไม่มีน้ำเลยนี่ผลของ ทองล้นนะครับ วันนี้ก็ให้ ชมแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวแปลงเนี้ยผมจะมาติดตามจนกระทั่งวันเกี่ยวนะครับวันนี้ก็
จงฟังให้ดี ทุกสูตรของปุ๋ยเขามีทองล้นปุ๋ยดีเอ็น